นะครับก็จะเป็นชุดโซฟานะครับจากล้อจักรยานยนต์นะครับในปกติรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเมื่อเราใช้ไปนะครับมันเกิดสภาพในลักษณะเรียกว่ามันบุก มันบุกมันเบี้ยวเนี่ยมันจะไม่ได้ศูนย์นะครับไอ้ล้อตรงนี้ก็จะทิ้งไปนะครับต่อมานักเรียนนักศึกษาในระดับชั้นปวชสองทับสองนะครับก็ได้ทำได้คิดค้นขึ้นมานะครับว่าจะทำอย่างไรที่จะเอารถจักรยานรถยนต์ตัวนี้นะครับมาใช้ประโยชน์เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับก็จะทำเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับตรงนี้ก็ดูนะครับก็เอามาเชื่อมนะครับถือว่าเป็นแนวคิดการรีไซเคิลนะครับที่จะลดภาวะของการใช้เหล็กวัสดุนะครับจะเป็นจากเป็นวัสดุเหลือใช้นะครับสวยงามมากนะครับก็สามารถนั่งนั่งสบาย นะครับถูกมากนะครับต้นทุนตัวนี้นะครับ ตกอยู่ที่ประมาณนะครับก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับจากไหนครับก็จากวัสดุของไอ้การเชื่อมนะครับเพราะตัวนี้ก็จะเป็นของที่เหลือใช้หมดเลยนะครับส่วนสีเนี่ยเราจะแต่เราจะเอาสีอย่างไหนมาทานะครับก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะชุดที่เอาไว้ตั้งของตั้งดอกไม้ตั้งประดับนะครับอันนี้ก็เป็นโซฟาตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำไปโชว์ในในบ้านหรือในร้านเลยได้ได้เลยนะครับก็สวยงามต้นทุนถูกมากนะครับเราจะพัฒนาให้เป็นเบาะเป็นเบาะนิ่มๆเป็นที่พิงก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็น